พ่อเรืองคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อวานไปหาอยู่อั่นบ้านก็บ่เห็นเมื่อวานช่วงบ่ายเห็นแต่น้องกีตาร์แล่นมาต้อนรับกับน้องแกมมี่
ไป
ไปได้ยินข่าวว่าไปส่งสการบ่เมื่อวานนี่พ่อ
งานไป ส่งสการคนตาย
โอ้
เราก็ร่วงไปเพราะ
ลงไปอำเภอเพ็ญบ่
เพื่อเพ่น
โอ้ กำลัง ไปเฮ็ดหยังล่ะอำเภอเพ็ญน่ะ
ไปตรวจงาน
ไปตรวจงาน ไปสั่งการบ่ โอ้
ตรวจงาน
เป็นจั่งใด
ไปเรียนน้ำอาจารย์วัดป่า
อ๋อไปอาจารย์วัดป่าบ่
วัดป่าจอมศรีไปเรียนน้ำเพิ่นไปเบิ่งคนมาเหยียบแข้งเหยียบขาน่ะติ
หลายบ่ล่ะพ่อเมื่อวานนี่
หลาย
คนมารักษานี่ติ
อุบลสักคนใจแล้วบ่
ฮอด4 ทุ่มมื้อคืน
ฮอด4 ทุ่ม
เมื่อคืนนี่ป๊าด
หมายถึงคนปัวเดะมาปัว
หมู่หนึ่งยังนอนถ่ายอยู่หั่นเป็น10พุ่น
บ่
ถ้าเหยียบย่ายหนึ่ง3 มื้อแล้วบ่ได้เหยียบบ่
<laughs> คนอัง เพิ่นไข้แน่พ่อได้ไปสอบถามเพิ่นไข้แน่บ่ล่ะ
ใครอยู่ซั่นตัว
โอ
ผู้ย่างบ่ได้ก็ย่างแล้วเด้ค่อยเยาะแยะแล้ว
้ โอ้
ใครอยู่นั่นน่ะ
อันนี้เราก็บ่ได้อันนั้นเนาะต้องมาด้วยตัวเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันจั่งจะรู้ ว่าเซาอีหลีหรือเซาอีเล่น แต่ว่าแม่ยายหนึ่งอยู่หล่มสักเพชรบูรณ์เซาแล้วสิพาลูกมาเดะบัดนี้โทรมาหาหนูมื้อนั้น
แม่น กุมภาวาก็2-3หมู่พุ่น
มื้อวานน่ะติ มื้อนี้ก็สิแน่นออดอออีกเดะหนูว่านี่
เตรียม
เทิงมาแหย่บูชาตะกรุดก็ปานนั้น
ตะกรุดกับ เมื่อวานนี้ข่าวว่าอาจารย์ว่าเบิดแล้วบ่หรือมีมาอีกบ่พ่อ
มี บ่พูดนี่
ปลุกบ่ทันพู้นแหล้ว
ผู้เฮ็ดบ่ทัน
โอ้
ปลุกเสกนะบ่ทัน บ่มีเวลาไปสวด
เพราะว่าคนมารักษาหลาย
แม่น
เอาบัดนี้เราก็มาเว้าเรื่องของเราดูบัดนี้เป็นจั่งใดฝันเพิ่มเติมอีกบ่พ่อในส่วนของพ่อเรืองเนี่ย
ฝันแต่มื้อนั้นก็เอาศพ ลงศพไปวันนี้ มื้อรุ่นมาเขาเอารถคันแก่ศพที่แรกขึ้นมาส่งอยู่บัด
จำเลขได้อีกบ่งวดนี้รอบนั้นจำบ่ได้รอบนี้มีมาหมายเลขทะเบียนคันแก่ศพบ่
เดี๋ยวว่ามันคล้ายๆรถคันขายไป
รถคันขายไปก็คือรถของพ่อเรืองเอง
แม่น รถคันขายไปแต่ก่อน
เดี๋ยวมึง ค่ะ
นิสสันฟรอนเทียร์
หมายเลขหยังบัดนี้พ่อ
หมายเลขมันแม่น8351นี่บ่รถคัน
8351
อืม
เดี๋ยวเด้อเขียน
แต่ถ้าสิเขียนลงมันสิหลายโพด
อ๋อบ่เป็นหยังเฮาอันเป็นแนวทางเนาะแต่ว่าเขียนไว้ คือใส่ระบาดในสมุดหนู โอ้8351อันบ่พอทะเบียนรถคันเก่าเนาะ
คันเก่าคันแก่ศพมาที่แรกจมศพลงแล้วน่ะ
แค่ โอ
วันนี้เขาขึ้นมาส่งมาเอารถมึงเอาขึ้นไปว่าซั่น
้ ทะเบียนรถก็คือ8351
แม่น
เดี๋ยวเขียนแป๊บนึงนะคะ
อืม
8351
ทะเบียนรถคันเก่านะพ่อเนาะ
คันเก่า ขายไปหลายปีแล้ว
8351แล้วค่ะท่านผู้ชม นี่คือล่าสุดนะตอนนี้เนาะ อันนี้คือฝันเมื่อคืนนี่บ่หรือว่าฝันหลังจากที่
หลังจากที่
หลังวันพระ หลังจากแก่ศพ
แม่นหลังจากอันเอาศพคนลงไปนั่นแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าฝันขึ้นนั้นมันเอารถคันนี้นะ แก่ศพมาบัดนี้จมลงไป สวดอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เดิน บาดเอาศพขึ้นมาสิไปเผาพันเอาขึ้นคันใหม่
เปลี่ยน
ค่ะ
ขึ้นคันใหม่ไป บัดนี้มือรุ่นเขาเอาคันแก่ศพมาที่แรกนี่เอาขึ้นมาให้อีก
อืม
รถน่ะ
เขาเอาขึ้นมาให้
อืม ขึ้นมาให้ก็เลย เพิ่นเอารถขึ้นมาให้รถคันนี้รถเก่ากูตัวนี่ว่า
ค่ะ
จะจำหมายเลขมันเลยก็คือ8351นั่นน่ะรถ
8351
อืม
ก็เอามาแปะไว้รถ
รถแก่ศพน่ะคัน
ค่ะเป็นรถแก๊สศพ
อืม
แต่เป็นรถคันเก่าที่พอเรื่องขายไปหลายปีแล้ว
ขายไป แม่น
โอ้
นี่เขาเอาขึ้นมาส่ง
ค่ะ วันนี้ ปูมาบ่พ่อปูเฮามาจักเทื่อบ่ค่ะ
ผู้ <coughs> มามื้อไอ้ว่ามื้อวาน
มาเมื่อคืนนี่บ่เมื่อวาน
มื้อวาน มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่บ่แม่น
ก็คือเมื่อคืนวานนี่แม่นบ่พ่อ
แม่นมื้อคืนวาน
หลังวันพระใหญ่ตัวนี้
บ่แม่นหนังสองมื้อแล้วบ่
โอ้เออแม่นสองมื้อสองมื้อพ่อ มาวางไหนแน่ล่ะพ่อ ปูเฮา
ก็บ่ว่างนี่นะแต่อันอยากเพิ่มเลขให้อยู่นี่ เพิ่ม14
14
14กับ72ให้อยู่
มาบอกบ่
อืม
ปูมาบอกตัวนี้เล่นบ่
แม่น
โอ้14กับ72เนาะค่ะ
เขียนใส่นี่ล่ะใส่นำกันนี่
ได้นี่แล้วเนาะ อันนี้คือปูพุ่มเข้ามาบอกเนาะ 14กับ72เด้ออันนี้เป็นในส่วนของพ่อเรื่องฝัน
อืม เออ
อันนี้คือของปู อ๋อตัดนี่ ปูพุ่มเขียนไว้แล้ว ว่าบางนึงปูกับมามือเลขออกนะพ่อเนาะโอ้ยผิดเต็มเดียวเนาะ
แม่น มาให้509ออก519วันบ้า
โอ้ยผิดแต้มเดียววันนี้มาให้14กับ72
แม่น1472เดี๋ยวถ้าไปลงไปอีกอยู่หรอ ใกล้มื้อ
เราสิลงไปอีกว่ามันตัวใดมันสิอยู่เนาะระวังอันเนาะคือจังวันหนึ่งที่ปูว่า6ตัวมันนั่นกันอยู่เนาะ
อืม
นี่ 14กับ72ฝันแค่นี้เห็นบ่พอเรื่องเมื่อคืนดิ
กันตอนนี้น่ะ
นี่ตอนนี้
อืม
ก็คือฝันไปเผา อิหยังก็ล่ะ
เอาศพ
ไปเผาศพเนาะ
มา ขึ้นนู่นมาฝัน <coughs> ว่าเขาเอารถแก่ศพคันแก่ศพมาที่แรกนั่นเอาขึ้นมาให้
อ่า
ก็
ขึ้น
เอารถขึ้นมา
รถ เอารถมาขึ้น
เอารถ
เอารถมาคืน
อืม
เพิ่นเป็นรถคันเก่า
รถคันเก่า อย่าว่าเป็นเลขตัวเก่าเด้อ
อ๋อรถคันเก่าติ
อืม
ก็บ่แน่แล้วพ่อก็มีส่วนเด้
เอาก็สิบ่
อย่าว่าออก19อีกออกซาเล้งอีกบ่
รถซาเล้งเขาก็บ่ถิ่มนี่ล่ะตั้งแต่เฮาให้ต่องวดนี้ใส่ละของพ่อ
บ่สิเหมือเสีย
นี่เด้
อ่า
บ่แม่นสิออกเลขตัวเก่าที่เราให้ฟันไปบ่
เออ เนาะ
บ่แน่แหล้ว
เออจุดธูปสองมือได้72ตลอดนี่
47ที่บอกว่าได้ 472เนาะแล้วก็มา 72
เออ 472 มื้อนั้นก็72มื้อวันพระก็มีอยู่คือกันนี่จังว่าเอา นี่มันตรง
เอานี่เฮาเอาเลขต่องวดให้ท่านผู้ชมมองก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็จังมาล่าสุดเนาะ
แม่น
อันนี้ต่องวดตั้งแต่ที่พ่อเรื่องฝันว่าได้ไปบ้านคุณยายเนาะ
อืม
นี่พ่อเรื่องฝันว่าได้ไปบ้านคุณยาย บ้านเก่าก็คือเป็นบ้านของตาเรื่องนั่นแหละค่ะ บ้านเลขที่63หมู่19นะคะแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปเห็นหยังก็พ่อหนูก็จำบ่ได้ต้องให้พ่อเรื่องเป็นคนเว้าเอง
เห็น อันนั่นเอ๋ป้ายรถเสี้ยนน้อยน่ะ
บ่แม่นเห็นคุณตาน่ะแหม่อันนั้นมันบ่ลอง
โอ้
ญาติ
งวดดิ
คนละงวดเนาะ
เห็นญาติ
น่ะ
อันงวดนี้อั่น
ยืนอยู่เทิงเรือน
ไปบ้านไปเห็นเฒ่าแม่อยู่อัน
ค่ะ
ข้างล่างบ้าน
ค่ะ
เขาตายเฮียนข้างกันเราก็ตายแล้วล่ะเราเพิ่นอยู่เทิงบนบ้าน
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นบ้านเลขที่ของคุณตาอยู่ข้างบนนี่ก็เป็น112หมู่ 19 แต่ว่าคุณยายเพิ่นอยู่ข้างล่าง
แม่นหมู่19คือกัน 119แม่น
บ้านเลขที่คุณยายก็63หมู่19คือกัน
แม่นคือกัน
พ.ศ.เกิดคุณยายก็คือ2482นะคะ
อืม
แต่ว่าพ.ศ.เกิดของคุณตาบ้านข้างๆที่อยู่ข้างเทิงนั่นแต่เรื่องบ่รู้เนาะค่ะ แต่เรื่องยังบ่ได้ไปถามเมียเพิ่นยังบ่ค่ะบ่เรื่อง
ยังอยู่
อ๋อยังเฮายังบ่ได้ไปทางเพิ่นจักเทื่อเนาะในส่วนเลขธูปนะคะบ่เรื่องจุดใดมื้อนั้นเนาะค่ะตรงกันได้2772พอช่วงบ่ายมาอีกแม่นบ่พ่อ
แม่น
จุดอีกเนาะ ได้ 472น่ะตรงกัน
472
อันนี้เลขทะเบียนรถนี่มาจังได๋คือพ่อ
ทะเบียนรถนี่เนี่ยอันนี้มัน ขี่กับอัน รวยบ่เลิกบ่
ฝันมาเมื่อกี้ก็เลยไม่เลิก
ถอดพ่วงออกแม่นบ่แม่นงวดเดียวกันบ่
บ่คนมีโชค
อันนี้เราอั่นบ่อยากถิ้มซื่อๆ
โอ้แนวบ่อยากถิ่มให้เอามาแปะ
บ่
เออเรา
เพราะ
โอ้
บ่อยากถิ้ม
ว่าเลขรถพอเรื่องมันออก2งวดติดแล้ว
เออมันออกของงวดติ
1 กน5069ตอนนั้นมันออก169 วันนี้งวดเมื่อกี้มันออก519ค่ะ
อ่า 519
หางเทียมเอาสิถิ่มรถพ่วงบ่ได้แต่เรื่องก็เลยเอามาแปะไว้ให้นำเนาะ
อืม
บัดนี้ล่าสุดบัดนี้เปิดมาพ่อ อยู่ไสล่ะ
นี่บ่
ใส่มาหนูเบิ่งดู เปิดไปเรื่อยๆนี่ละถึกแล้ว
เออนี่นะ
จ้า นี่คือล่าสุดของพ่อเรื่องฝันนะคะ
วังขึ้นมันพระอัน
เออ
แม่นค่ะ
นี่ล่ะ พ่อเรื่องมันกับฝันมันก็บอกไปรอบนึงแล้วบอกอีกจักรอบดูพ่อ เลข804นี่พ่อเรื่องแล้วจับออกมาฝันว่าได้ไปงานศพ
804นี่รถแก่ศพมา
ค่ะ
รถแห่ศพแก่ศพมาซุ่มหนึ่งกับน้ำคนมาซุ่มขั้นนี้มันแก่ศพมากับ
รถสวนศพเนาะพ่อ
บ่ในสวน
อ๋อนี่คือในความฝัน
น้ำคนเออเอามาก็
ค่ะ
ไปยกศพลงจากรถขั้นแก่มานี่
ค่ะ
เอาไปทำพิธีอยู่กลางเดิน
ค่ะ
เอาพระมาพระก็มาสวดให้แล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยสิเอาไปเผาหม่องไม้นี่บ่แม่นเผาอยู่หั่นเนี่ย
อืม
ไกลกันนี่สิเอาขึ้นรถหนีศพไปเผาหม่องอื่น
อ๋อค่ะ
ก็เลยเอาจมออกมา พันไปเอาขึ้นขั้นอื่นขั้นเก่านี่บ่เอาขึ้นขั้นแก่มัน ไปเอาขึ้นขั้นอื่นรถนะ
อ๋อ ไปขึ้นขั้นอื่น
เออขั้นอื่นไปเขาก็แก้ไป
ค่ะ
แต่เพื่อหูจักว่าทะเบียนรถสองขั้นจักสวย โอเค
ค่ะ
เอาไปแก้ไปก็ได้
ได้มา804แล้วก็04
844 04 40กลับเอา
0 ค่ะแล้วก็ 0
03 07
ค่ะ บัดนี้ฝันหลังขึ้นมันอันพระใหญ่ก็คือ ทะเบียนที่ขั้นไปแก้ศพนี่ก็คือรถคันเก่าของพ่อเรื่อง
แม่นรถคันเก่าเขาเอารถขึ้นมาส่ง
ค่ะ
รถคันแก่ศพไปที่แรกว่าคือรถกูแท้คันนี้ว่าซั่น
ค่ะ
บัดเก่าขึ้นมาส่งจังรู้จักว่ารถแม่นอีหลีรถเก่าเจ้าของ
แม่นอีหลี อ๋อก็ป้ายทะเบียนก็คือ8351เนาะค่ะ
แม่น
ล่าสุดไม่ๆหมาดๆบาดนี้เมื่อคืนพอเรื่องว่าปูมาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาบอกเป็นโตเลย ก็คือ14กับ72มันบ่ค่ะพ่อเรื่อง
แม่น14 72
นั่นปูเฮาได้มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็เกือบแตก3โตค่ะ แต่ก็ต้องรอเบิ่งอีกว่าปูสิมาย้ำตัวใดเนาะพ่อเนาะ
ใกล้เมื่อ
ใกล้มื้อเนาะมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วล่ะฮะ
26
26แล้ว
นั่นใกล้แล้วดินี่26 27 28 29 30อีก6มื้อเนาะ
28 29 6 มื้อ
อีก 6 มื้อเลขออกนะคะเดี๋ยวนี้มี31เนาะ
หาม ตามอีกแล้ว
เอ้ยกุมภาพันธ์เออ31มกรา เนี่ย
กุมภาพันธ์มัน28
ว่าในกลุ่มผ้า
เอออันนี้31เนาะมกรา
กรายน
มกรายนบ่ <laughs> นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
31 วัน
เลขของพ่อเรืองทั้งหมดทั้งมวลนะคะฝันล่าสุด วันหนึ่งก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าจะเป็นต้องงวดแล้วก็ล่าสุดของพ่อเรือง เขาก็ต้องมา รอเบิ่งอีกว่าปูสิมาย้ำตัวใดเนาะค่ะปูเคยให้3ตัว ปูก็สิมาให้อีกเรื่อยตีงวันจะต้องรอโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
ต้องรอโค้งสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็ว่า
งวดวังหันปูออกมาให้509
ค่ะ
มันออก 519
519
โอ้ย
ผิดแต้มเดียวเนาะ
เกือบแตกค่ะ
มันออกผิดมือเลยบุเรียกออกผิดมือ
แม่นค่ะเลขออกวันที่17 เนาะที่จริงจะ
แม่น
แม่น
ออกวันที่16 เนาะ
แต่ 16อาจจะ
ปูก็เลยสับสนเนาะ เพราะว่าปูเฮาบ่ฮู้ได้ว่ามื้อนี้เป็น วันหยุดบ่หรือวันอิหยังบ่จั่งซี้
อ๋อ เพิ่นบ่รู้ละ
ค่ะ เอาก็สิชัดเจนแล้วนะคะสอบเบียร์มันยังถามพ่อเรืองบ่ค่ะเนี่ย
บ่ดอกจ้า เอาส่ำนี้ล่ะ
อ๋อก็สิรบเอาสิรบกวนพ่อเรืองตามนี้ตัวค่ะมีความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยว
<laughs> บ่มี จ้า
กะจะไปตามมาอีกคือเก่าเนาะค่ะ
จ้า
ก็ขอบคุณพ่อเรืองหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จ้าจ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่
ะ
ขอให้
ะ
FC ถือเลขเด้องวดนี้ปู่เฮาเด้อ
สาธุ
สาธุ
เออ